สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวและกลืนอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเมนู เบาๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยทานนะครับผม ไข่เจียวแหนมนะครับ อืม อืม เวลาหิวๆเนี่ยไข่เจียวอร่อยสุดนะครับผมว่า อืม เวลาใครหิว ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับว่าเมนูไหนอร่อยสุดของคุณนะครับ สำหรับผมนะครับ ไข่เจียวครับ ไม่จำเป็นต้องมีแหนมก็ได้ครับ อร่อยหมด จริง อืม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย